เฮ้ยจินลิต เฮ้ยจินลิต
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี
ส่วนตอนนี้นะคะเราติดต่อกับสายของคุณตุ๊กตาได้แล้วค่ะมาพร้อมกับเรื่องไม่เป็นตัวแต่หลอนเหมือนกันคุณตุ๊กตามาพร้อมสองเรื่องสั้นเกี่ยวกับการเจอเรื่องหลอนขนหัวลุกเป็นเรื่องของตัวเองและคุณแม่เล่าให้ฟังนะคะติดต่อได้เป็นที่เรียบร้อยเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณตุ๊กตาเล่าให้ฟังนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเสียงใสมากเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นตุ๊กตาต้องออกตัวก่อนนะคะว่าไม่เคยโทรเล่ามาก่อน
ค่ะ
ถ้าเล่าติดขัดหรือผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
โอเคเลยค่ะคุณตุ๊กตาไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเราไปด้วยกันค่ะค่อยๆไปด้วยกัน
ได้ค่ะ ตุ๊กตาอาจจะติดพูดเร็วสักนิดนึงยังไงเตือนกันได้นะคะ
ได้เลยค่ะแล้วอันนี้ปกติคุณตุ๊กตาฟังสดหรือว่าฟังย้อนหลังเป็นหลักคะ
ย้อนหลัง 100% เลยค่ะ
100%แต่ครั้งนี้เล่าสด100%เลย
ค่ะ
โอเคไม่ต้องตื่นเต้นนะคะหายใจเข้าลึกๆเดี๋ยวเราค่อยๆไปด้วยกัน
ได้เลยค่ะ
ค่ะเอ๊ะอันนี้ขออนุญาตค่ะคุณตุ๊กตาปกติอ่านชื่อว่าตุ๊กตาหรือว่าตุ๊กตาคะจึงจะได้อ่านถูก
ค่ะ ตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตานะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเรื่องราววันนี้เป็นยังไงน่าสนใจค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เริ่มเล่าเลยนะคะ เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ตุ๊กตาจำได้แม่นเลย เรื่องนี้เนี่ยเจอกับตัวเองค่ะเป็นเรื่องสั้นๆ
อืม
แต่ว่าบอกได้เลยว่าหลอนค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้ค่ะ เกิดขึ้นในปี 2556 ค่ะ ช่วงประมาณกลางๆปี
อืม
ซึ่งในปีนั้นเนี่ย ตัวตุ๊กตาเองเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ
แต่ด้วยสายงานที่ทำอยู่เนี่ยเป็นงานฟรีแลนซ์ค่ะ เป็นการรับจัดงานคืออยู่เบื้องหลัง ก็เลยจะต้องมีการเดินทางไปต่างจังหวัดตลอด การไปต่างจังหวัดก็แน่นอนค่ะ เราต้องนอนโรงแรม นอนโรงแรมมาตลอดไม่เคยเจอค่ะ
ค่ะ
แต่ในเดือนนั้นมีงานที่ภาคใต้ค่ะ ขอไม่เอ่ยจังหวัดละกันนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ เดินทางไปที่ภาคใต้ค่ะ ฝั่งอันดามันก่อน วันแรกวันที่1นะคะ อยู่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ค่ะ
ดำเนินงานไปเป็นที่เรียบร้อย แต่เนื่องด้วยวันรุ่งขึ้นเนี่ยค่ะ จะต้องไปอีกหนึ่งจังหวัด แต่อีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องไปเนี่ยค่ะ มันดันเป็นจังหวัดที่อยู่ห่างกับจังหวัดแรกเนี่ย ประมาณ 6-7 ชั่วโมง
อือหือ
ใช่ค่ะ
นานมาก
ซึ่งนานมากๆค่ะ เป็นจังหวัดที่อยู่ไกลกัน แต่เป็นภาคใต้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตุ๊กตาต้องเดินทาง แต่ด้วยความที่เราทำงานที่แรก ในวันที่เราทำงานที่แรกเนี่ย ทีมงานเดินทางไปหมดแล้ว ตุ๊กตาเสร็จงานของที่แรกเนี่ยตุ๊กตาจะต้องนั่งรถประจำทางค่ะ
ค่ะ
โดยการนั่งรถประจำทางไปอีกหนึ่งจังหวัดเนี่ยใช้เวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมง
อืม
และห้อง ของโรงแรมที่จังหวัดต่อไปเนี่ยทีมงานได้จองไว้ให้แล้วค่ะ แต่การจองโรงแรมแน่นอนว่าเราจะเข้าพักได้หลังเที่ยงของวันที่จองถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวตุ๊กตาเนี่ยค่ะเดินทางด้วยรถประจำทางซึ่งขึ้นรถเนี่ยประมาณ 2 ทุ่มค่ะ
อืม
นั่นหมายความว่าตุ๊กตาจะไปถึงอีกหนึ่งจังหวัดเนี่ยในช่วงประมาณตี 3
ค่ะ
ค่ะเมื่อไปถึงเข้าห้องตัวเองไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าห้องของตัวเองเนี่ยจะต้องเช็คอินได้ในวันรุ่งขึ้นหลังเที่ยง
ค่ะ
ตุ๊กตาก็เลยจำเป็นที่จะนอนกับน้องทีมงาน
ค่ะ
ค่ะเมื่อไปถึงนะคะ น้องทีมงานมารอรับค่ะก็เดินทางไปโรงแรมปกติเลยค่ะเมื่อไปถึงโรงแรมขออธิบายลักษณะของโรงแรมก่อนนะคะ
ค่ะ
โรงแรมเนี่ยจะเป็นโรงแรมประจำจังหวัดอารมณ์นั้นเลยค่ะ
อืม
เป็นโรงแรมประจำจังหวัดที่ถ้าเรายืนอยู่หน้าห้องเนี่ยค่ะเราจะสามารถมองเห็นหน้าห้องของทุกห้องเลย หมายความว่าตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นวงกลมเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นวงกลมที่เราสามารถมองเห็นทุกห้อง
อืม
แบบนั้นนะคะ เปิดประตูห้องเข้าไปค่ะเราจะเจอห้องน้ำอยู่ซ้ายมือ เดินถัดจากห้องน้ำไปค่ะจะต่อด้วยเตียงต้องบอกเลยค่ะว่าเตียงของเขาเนี่ยเป็นเตียงที่ใหญ่มากเหมือนเป็น king size แบบใหญ่จริงๆค่ะฝั่งตรงข้ามกับเตียงเนี่ยก็จะเป็นทีวีซึ่งทีวีเนี่ยมันเป็นทีวีติดผนังค่ะ
อืมค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะเป็น built-in เหมือนให้เราวางของได้ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
น้องทีมงานที่ตุ๊กตาต้องนอนด้วยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นน้องผู้ชายทั้งสองคนค่ะ
อ้าว
หนึ่งในสองคนเนี่ยชื่อน้องโอ๊ต
ค่ะ
น้องโอ๊ตก็บอกเจ๊เจ๊นอนได้หรือเปล่า
อืม
เราก็บอกไม่เป็นไรเจ๊นอนได้ น้องๆสองคนก็พยายาม กระเบียดกระเสียดตัวเองอะค่ะเหมือนพยายามที่จะ เกรงใจเรา
อาเพราะเราเป็นผู้หญิง
เราเป็นผู้หญิงเขาก็เบียดตัวเองไปชิดขอบเตียงมากๆค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ด้วยความที่เตียงเนี่ยมันกว้างอยู่แล้วมันใหญ่อยู่แล้วแล้วน้องสองคนก็เบียดไปชิดขอบเตียงให้เราเราก็มองภาพแล้วค่ะโอ้โหเรามีพื้นที่เหลือเยอะเลย
ค่ะ
น้องสองคนก็บอกว่าเจ๊ ผมอะยกผ้าห่มให้เจ๊นะเดี๋ยวพวกผมสองคนน่ะใช้ผ้าเช็ดตัวห่มก็ได้
อืม
ตุ๊กตาก็จะเห็นภาพเตียงที่เหลือพื้นที่กว้างๆพร้อมกับน้องสองคนนอนด้วยการใช้ผ้าเช็ดตัวห่ม
ค่ะ
ภาพที่เห็นนี้ถัดไปตุ๊กตาก็เข้าห้องน้ำค่ะอาบน้ำทำธุระส่วนตัวซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยตี 3กว่า ถ้าพูดกันตรงๆไม่แน่ใจว่าท่านอื่นเป็นไหมตัวตุ๊กตาเป็นตัวตุ๊กตาชอบคิดว่าถ้าหลังเที่ยงคืนไปแล้วอ่ะ ตุ๊กตาไม่กลัวผีเหมือนคิดเอาเองว่าหลังเที่ยงคืนไม่มีผีอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ เข้าห้องน้ำอาบน้ำเรียบร้อยค่ะกลับมานอนที่เตียง
ค่ะ
ล้มตัวลงนอนปุ๊บมันเป็นเหมือนการบ่นกับตัวเองอะค่ะว่า
อ๋อ
วันนี้ฉันเหนื่อยจังเราทำงานมาทั้งวันแล้วเราเดินทางต่ออีก 6-7 ชั่วโมง
ค่ะ
บ่นกับตัวเองค่ะฉันเหนื่อยจัง
อ๋อ
พอเริ่มเคลิ้มหลับอะมันเหมือนสติของตัวเองมาเตือนตัวเองค่ะว่า เธอลืมพระไว้ในห้องน้ำนะ
ฮะ
คือตัวตุ๊กตาเนี่ยจะเป็นคนที่มีพระติดตัวตลอดค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่การห้อยแบบใส่สร้อยนะคะเป็นการแบบติดเข็มกลัดอะค่ะ
อาค่ะ
แต่ทีเนี้ยตอนอาบน้ำอะตุ๊กตาถอดพระเนี่ยค่ะวางไว้ในกระจกห้องน้ำพอจะเคลิ้มหลับอะบ่นละฉันง่วงจังเลยฉันเหนื่อยจังเลยปึ้งพอเกือบจะหลับ
อืม
เธอลืมพระไว้ในห้องน้ำนะมันเหมือนเสียงมันขึ้นในหัวค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ฉันเหนื่อยฉันลุกไม่ไหวฉันง่วงหลับค่ะ
อ๋อ
พอเริ่มเคลิ้มหลับ สิ่งแรกที่ได้ยินนะคะ
ค่ะ
มันเป็นเสียงคนหัวเราะ
อืม
แน่นอนค่ะเสียงที่ได้ยินอะตุ๊กตาไม่กลัว
อ๋อ
เพราะมันเป็นเสียงคนหัวเราะที่มากกว่าหนึ่งคนค่ะเหมือนเสียงคนมากกว่าหนึ่งคนหัวเราะคิกคักคิกคักอย่างเงี้ยค่ะ
อาแบบกลุ่มเพื่อน
อะไรแบบนั้นค่ะ
อ๋อ
ตุ๊กตาก็เลยคิดว่าเป็นน้องสองคนไงคะ
อาค่ะ
ตุ๊กตาก็เลยไม่กลัวค่ะแต่ในใจอะแบบหัวเราะอะไรกันตอนนี้วะ
อืม
คือเราเหนื่อยเราจะนอน ก็ผ่านพ้นไปค่ะไม่คิดอะไร ก็เริ่มแบบพยายามหลับ คราวนี้ค่ะเสียงหัวเราะที่ได้ยินเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่ะ มันกลายเป็นเสียงหัวเราะแบบสะใจอะค่ะ
อืม
ฟีลนั้นเลยค่ะเหมือนแบบหัวเราะแบบสะใจแล้วก็เหมือนเดิมค่ะมากกว่าหนึ่งคน
ค่ะ
มันสะใจมันอย่างแบบฉันสะใจจังเลยฉันหัวเราะแบบเหมือนตัวร้ายในละครนะคะ
อ๋อ
ตุ๊กตาก็เลยเหมือนพูดแบบมีเสียงนะคะแต่เบาๆว่า ไม่เสียงดังได้ไหมเจ๊จะนอน
อ๋อ
เสียงนี้เงียบไปค่ะ
ค่ะ
พอเริ่มเคลิ้มจะหลับอีกรอบค่ะคราวนี้ค่ะ ทุกท่านลองนึกภาพเวลาที่เราดูหนังผีอะค่ะ มันมีเสียงหัวเราะแบบสะใจเนี่ยดังต่อเนื่องและผ้าห่มที่อยู่บนอกเราอะค่ะ มันค่อยๆเลื่อนลง
โอ๊ย
มันเลื่อนลงแบบไม่ได้ฟืดนะคะมันเหมือนนิดนึง
อ้อ
แล้วก็หยุดแล้วก็นิดนึงแล้วก็หยุดค่อยๆเลื่อนแบบนี้ค่ะนิดนึงหยุดนิดนึงหยุด
ค่ะ
จนตุ๊กตาใช้มือดึงผ้าห่มขึ้นมาไว้ที่คอเหมือนเดิมแล้วก็พูดว่า เจ๊จะนอน
อืม
คราวนี้ล่ะค่ะเสียงหัวเราะนั้นมันสะใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
โอ๊ย
จนตุ๊กตาดีดตัวนั่งเลยนะคะดีดตัวนั่งปึ้งพร้อมกับการลืมตา
ค่ะ
แล้วก็เห็นน้องสองคนนะคะเขานอนในท่าเดิมที่เราเห็นตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ
ไม่ขยับเลย
ไม่ขยับเลยนอนเหมือนเดิมห่มผ้าแบบเดิมชิดกันเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่ตุ๊กตา ไม่ได้นึกไปถึงผีเลยนะคะต้องบอกก่อน
ค่ะ
ก็ยังมั่นใจว่าเด็กสองคนนี้แกล้งอยู่
อืม
ก็ล้มตัวลงนอนไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอล้มตัวลงไปนอนอีกครั้งอะตอนนี้บอกตัวเองแล้วค่ะถ้าแกล้งฉันอีกครั้งนะฉันจะเตะเสยไปเลย
อือหือ
ต้องโดนแน่นอนเพราะเขาดึงผ้าห่มเราเขาต้องอยู่แบบปลายเตียงแน่นอน
ค่ะ
เริ่มเคลิ้มหลับค่ะทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะตอนที่ยังไม่หลับไม่ได้ยินเสียงหรือไม่มีอะไรแต่พอเหมือนเราฟีลแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะ
ค่ะ
มันมีเสียงหัวเราะพร้อมกับการดึงผ้าห่มช้าๆเหมือนเดิม
ไอ
แต่ตอนนั้นต้องบอกก่อนนะคะตุ๊กตาเนี่ยนึกแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ลึกๆของจิตใต้สำนึกอะค่ะมันก็เหมือนบ่นไปด้วยว่าฉันเหนื่อยจังเลยทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้นะ
ค่ะ อืม
ตุ๊กตาเตะเสยค่ะเตะเหมือนที่ตั้งใจแต่
ค่ะ
ไม่โดนอะไรค่ะ
อ้าวเตะลม
เตะลม
ค่ะ
คราวนี้ ตุ๊กตาไม่ลุกขึ้นนั่งแล้วนะคะแต่ใช้วิธีแบบกรอกตามองอะค่ะเพราะน้องอะอยู่ฝั่งซ้ายมือเรา
ค่ะ
กรอกตามามองปุ๊บไอ้สองคนมันอยู่ที่เดิม ตอนนั้นมันติด feel เหมือนจะตลกก็ตลกแต่จริงๆมันไม่ตลกค่ะเหมือนตุ๊กตาคิดในใจว่า
อืม
ผีเหรอ อย่าหลอกเราเลยนะเราง่วง คือเหมือนคิดคนเดียวอะค่ะผีเหรออย่าหลอกเราเลยนะเราง่วง
อืม ค่ะ
เหมือนเดิมค่ะเอาใหม่ฉันหลับฉันง่วงฉันเพลียฉันจะหลับฉันต้องทำงานตอนเช้า
ค่ะ
มันหลับไม่ได้ค่ะพอทุกครั้งที่จะหลับเนี่ยเสียงเนี้ยมันมา
อืม
คราวนี้ตุ๊กตานึกไปถึงผีค่ะ
ค่ะ
พยายามที่จะนะโมสามจบแต่นะโมไม่ได้ค่ะมันเหมือนมันไปต่อไม่ได้มันติดอะค่ะ
อ๋อ
มันเหมือนวันนั้นเราลืมไปเลยว่านะโมเนี่ยมันท่องยังไง
อาค่ะ
ค่ะดีดตัวเองขึ้นนั่งแล้วก็ปลุกเด็กทั้งสองค่ะ
อ๋อ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต เจ๊ขอกุญแจได้ไหมกุญแจรถอะเจ๊จะไปนอนในรถ
อ๋อ
น้องสองคนก็ลุกขึ้นนั่งแบบงัวเงียนิดหน่อยก็ถามเจ๊จะไปไหนนะ เจ๊จะไปนอนในรถ เจ๊บ้าปะเนี่ย
อืม
แต่พอน้องพูดจบอะไอ้น้องสองคนเนี้ยค่ะมันหันมาหัวเราะกันคิกคักคิกคัก
อ้าว
ตุ๊กตาก็เลยบอกตัวเองว่าไอ้สองคนนี้เองทำฉันกลัวแทบตาย
อ้อ
แล้วก็เลยแบบอ่ะนอน ล้มตัวลงนอนอีกครั้งค่ะซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของคืนนั้น พอล้มตัวลงนอนอีกครั้งค่ะ ทุกอย่างที่เราได้ยินมาก่อนหน้านี้มันเหมือนแค่ซอฟต์ค่ะของจริงมันกำลังจะเริ่ม
โอ๊ย
มันเป็น feel แบบ จะลืมตาก็ยากจะหลับตาก็ยาก
ค่ะ
เสียงหัวเราะก็โหมกระหน่ำเข้ามาในหู
เออ
ผ้าห่มก็ค่อยๆเลื่อนแต่เราอ่ะจะเอามือไปจับผ้าห่มเหมือนตอนแรกมันจับไม่ได้อะค่ะมันเหมือนมือเราไม่ไปอ่ะ
อ๋อ
มันเหมือนต่อสู้กับอะไรพวกนี้อยู่สักครู่หนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
จนดีดตัวขึ้นมานั่งได้อีกครั้งแล้วก็ปลุกเด็กทั้งสองเหมือนเดิมแล้วก็บอกว่าโอ๊ตไม่ไหวแล้วคือใช้คำนี้แหละค่ะ
ค่ะ
เจ๊ไม่ไหวแล้วเจ๊ขอกุญแจรถเจ๊อยู่ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
จนน้องอ่ะก็คราวนี้เด็กทั้งสองไม่หัวเราะแล้วนะคะ น้องไม่ให้กุญแจรถค่ะแต่น้องบอกว่าผมไปด้วย
เอา
ก็ออกกันมาหมดทั้ง3คนเลยค่ะด้วยการมานอนในรถจริงๆแต่ไม่ได้ย้ายรถไปไหนนะคะ
ค่ะ
ก็คืออยู่หน้าโรงแรมนั่นแหละ เช้ามา ก็ไปปั๊มค่ะไม่กล้าเข้าห้อง ไปเหมือนทำธุระส่วนตัวในปั๊มโน่นนี่นั่นจนเสร็จเรียบร้อย
อืม
แต่ตุ๊กตาไม่ได้เล่าน้องนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แต่ตุ๊กตาสงสัยน้องว่าเมื่อคืนน่ะตอนที่ฉันปลุกพวกแกแล้วพวกแกลุกขึ้นนั่งแล้วหัวเราะอะไร เพิ่งมารู้ความจริงในตอนเช้าค่ะว่าน้องบอกว่าที่น้องหัวเราะอ่ะ น้องเข้าใจว่าตุ๊กตากลัวน้องจะทำไม่ดีไม่ร้าย
อ๋อ
ก็เลยแบบเอ้ยเจ๊ขอกุญแจไปนอนในรถได้ไหมน้องก็เลยเหมือนหัวเราะกันว่าเอ๊ะไอ้เจ๊มันกลัวเราอะอะไรแบบนี้
อืม
ตุ๊กตาก็เลยถามย้ำน้องว่า พวกเธอไม่ได้ตื่นมาหัวเราะหรือมาดึงผ้าห่มหรือมาอะไรใช่ไหม
อืม
แล้วน้องก็บอกว่าบ้าปะเนี่ยจะทำแบบนั้นทำไม ไม่ได้ทำคือเขาก็จริงจังมากว่าเขาไม่ได้ทำ
ค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนถามว่าเจ๊เจอเหรอแต่ตุ๊กตาก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเจอ เหมือนเรากลัวน้องกลัวเพราะวันรุ่งขึ้นเนี่ยทีมงานจะต้องอยู่ต่ออีก1วัน
ค่ะ
รวมถึงตัวตุ๊กตาเองด้วยที่จะต้องอยู่ต่ออีก1วัน
อืม
แต่กลายเป็นว่าตุ๊กตาเนี่ย ไม่ได้ตามหาบทสรุปของเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้พยายามที่จะรู้และไม่ได้กลับไปนอนที่นั่นค่ะ
อืม
ตุ๊กตาก็เปลี่ยนที่ไปเลย
ค่ะ
และน้องทั้งสองเปลี่ยนตามค่ะเพราะเหมือนเขาก็รู้ว่าเราน่าจะเจออะไร
อ๋อ
เรื่องราวเป็นประมาณนี้ค่ะ
อืมเหมือนผีเขามาเรียกว่าทักทายเหรอคะทักทายสักนิดสักหน่อย
คือจริงๆตุ๊กตามองว่าถ้ามันเป็นเสียงหัวเราะในรอบแรกอะค่ะที่เหมือนแค่คิกคักคิกคักอะอันนั้นเรียกว่าทักทายได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ไอตอนหลังที่มันเหมือนโหมกระหน่ำแล้วมันเป็นเสียงหัวเราะแบบสะใจอะค่ะ
ค่ะ
มันสะใจมากๆนะคะมันเหมือนมันเป็นฟีลแบบสะใจที่แกล้งคนนี้ได้หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
บวกกับการดึงผ้าห่มแล้วช็อตสุดท้ายที่ตุ๊กตาไม่สามารถดึงผ้าห่มคืนได้อะค่ะ
ค่ะ
มันไม่น่าจะเรียกว่าการหยอกแล้วอะค่ะ
อ๋อตอนนั้นเหมือนโดนผีอำหรือเปล่าคะตัวแข็ง
ใช่ค่ะมันประมาณนั้นมันเหมือนแบบเราเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้ อันนี้ในครั้งสุดท้ายที่แบบไม่ไหวแล้วอะค่ะมันขยับร่างกายไม่ได้มันทำไม่ได้แม้กระทั่งจะแบบท่องนะโมอะค่ะท่องนะโมยังไงท่องไม่ได้เลยอะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเจอหลายเรื่องนะคะที่เหมือนมันจะมีจังหวะที่เราอะสวดมนต์เป็นนะแต่อยู่ๆอะมันจะมี
ใช่ค่ะ แต่อยู่ๆไม่เป็น
อยู่ๆก็หายไปเลยหรือสวดไม่ออก
ใช่ค่ะมัน เหมือนลืมอะค่ะใช้คำนั้นเลยค่ะมันเหมือนลืมเหมือนนะโมแล้วต่อด้วยอะไรนึกไม่ออกเลยค่ะคือลืมไปเลยความทรงจำหายไปเลยอะค่ะ
อ๋อ สรุปคืนนั้นก็คือหลุดมาได้เพราะว่าเหมือนอ่ะก็หยุดมันหยุดไปเองแล้วก็
มันหยุดไปเองค่ะเหมือนเราอ่ะพยายามที่จะปึ้งแล้วเราดีดตัวขึ้นมาได้อะค่ะ
ค่ะอ๋อ
แล้วเราก็เหมือนอาละวาดแบบว่าคือใช้น้ำเสียงแบบไม่ดีเลยค่ะแบบอยู่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อต้องข่มเขาหน่อย
น้องมันก็เลยออกมาด้วย
ค่ะโอ้แต่ว่าพี่ตุ๊กตานี่ไม่กลัวเลยนะคะ
คือตอนนั้นนะเหมือนที่ตุ๊กตาเล่านะคะพอเล่าตอนนี้ขำนะคะแต่ในวันนั้นนะไม่ขำมันเหมือนลึกๆของจิตใต้สำนึกเราอะ
ค่ะ อ๋อ
เราบอกว่าผีเหรอที่เล่าอะผีเหรอเราเจอผีเหรออย่าหลอกเราเลยนะเราเหนื่อยอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนเราเหนื่อยจริงๆอะเรายังไม่นอนนะเราขอนอนได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาก็ไม่ให้เรานอนอะ
ค่ะ อืม ค่ะจริงๆผีพวกเนี้ยนิสัยไม่ดีนะคือคนเดินทางมาเหนื่อยๆแล้วชอบมากเลยเขาจะชอบแบบเหมือนเวลาที่เราเหนื่อยอ่ะมันเป็นภาวะที่จิตเราจะค่อนข้างไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นเพราะเราอยากจะนอนเราอยากจะพักผ่อน
ใช่ค่ะเราอยากจะนอน
อ๋อ
เราเหนื่อยมากๆจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ตุ๊กตาเจอเนี่ยผ่านไปสัก 1-2 ปีค่ะ
ค่ะ
โรงแรมนี้ได้มีการรีโนเวทและเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเจ้าของค่ะ
อ๋อ
ซึ่งตุ๊กตาเองไม่แน่ใจเลยว่าเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะคนอื่นเจอเหมือนเราหรือเปล่าหรือเอ๊ะเขาแค่เปลี่ยน
อืม
ด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะตุ๊กตาไม่ได้ตามหาบทสรุปของเรื่องนี้ค่ะแต่ณปัจจุบันเนี่ยโรงแรมเปลี่ยนไปแล้วค่ะรีโนเวทใหม่
ค่ะ อ๋อ
เปลี่ยนใหม่สวยงามเปลี่ยนชื่อไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ค่ะอ๋อ โอเคอันนั้นคือเรื่องแรกที่คุณตุ๊กตาเจอมา
เจอมาด้วยตัวเองเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีอีกหนึ่งเรื่องใช่ไหมคะ
มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องสั้นเป็นเรื่องที่คุณแม่เล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะตัวคุณแม่ของตุ๊กตาเนี่ยไปทำงานเป็นกุ๊กโรงแรมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดของภาคใต้เช่นกันค่ะ
ค่ะ
ตัวคุณแม่เนี่ยไปเป็นกุ๊กอยู่ที่โรงแรมนั้นเนี่ยหลายปีเลยค่ะแล้วแม่ก็จะมีห้องเช่าสมัยนั้นนะคะเรียกว่าห้องเช่าเป็นห้องเช่าเล็กๆของคุณแม่คุณแม่ก็จะนอนอยู่ห้องนี้ตลอด
อืม ค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งคุณแม่เนี่ยไปนอนห้องรุ่นพี่ซึ่งทำงานเป็นกุ๊กเหมือนกันแต่เป็นรุ่นพี่ของคุณแม่ค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งรุ่นพี่คนนี้แม่จะเรียกว่าพี่ใหญ่
ค่ะ
ค่ะซึ่งพี่ใหญ่ของคุณแม่เนี่ยเขาจะเป็น สาวใหญ่แบบสามีเสียไปแล้วและมีลูกสาวหนึ่งคน แล้วลูกสาวของพี่ใหญ่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนั้นเพราะไปเรียนต่อที่เมืองนอก
อืม
พี่ใหญ่ก็ชวนแม่ไปนอนที่บ้าน คุณแม่ก็ตามไปปกติเลยค่ะพอไปถึงบ้านพี่ใหญ่เนี่ย บ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะบ้านไม้สองชั้นแบบโบราณนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ห้องที่คุณแม่ได้นอนเนี่ย พี่ใหญ่เนี่ยบอกให้คุณแม่ไปนอนห้องลูกสาว
อืม
ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่ใหญ่เนี่ยชวนแม่แล้วน้องพามานอนกับพี่สิแต่คุณแม่เนี่ยด้วยความเกรงใจ
ค่ะ
อายุห่างกันเยอะ คุณแม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวไปนอนห้องลูกสาวพี่ใหญ่ก็ได้
ค่ะ
เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องนะคะคุณแม่อธิบายลักษณะห้องว่าด้วยความที่มันเป็นบ้านแบบโบราณนะคะ มันจะเป็นหน้าต่างที่เขาใช้ม่านครึ่งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ม่านที่กั้นแบบครึ่งเดียว ครึ่งบนเนี่ยเปิดครึ่งล่างมีม่านแบบถ้าเราเลื่อนม่านมาไว้ข้างหนึ่งมันก็จะโล่งพอจะนึกภาพออกใช่ไหมคะ
นึกออกค่ะ
ค่ะเป็นม่านแบบนั้นเลยแล้วในห้องค่ะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นพัดลมไม่มี
อ๋อ
แอร์ไม่มีเพราะ
อา
ลูกสาวของพี่ใหญ่ไม่อยู่ในห้องนี้มานานแล้ว
อ๋อ
ค่ะนี่เลยเป็นเหตุผลในตอนแรกว่าพี่ใหญ่บอกแม่ว่า น้องพานอนกับพี่เถอะ
อืม
แต่แม่ดื้อแม่บอกไม่เป็นไรอ่ะ
ค่ะ
แม่ก็ใจดีสู้เสือค่ะเปิดหน้าต่างหมายถึงเปิดม่านนะคะหน้าต่างมันเปิดอยู่แล้วแม่ก็แค่เลื่อนม่านไปไว้ฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าหน้าต่างมันก็โล่งมันก็จะมีแสงสว่างนิดๆหน่อยๆที่มาจากข้างนอกเพราะมันเป็นกลางคืนนะคะ
ค่ะ
เตียงที่คุณแม่นอนเนี่ย ปลายเตียงมันจะมีเป็นเก้าอี้หัวโล้นนะคะ วางอยู่หนึ่งตัวแต่มันไม่ได้วางถึงขั้นแบบปลายเตียงเป๊ะนะคะมันก็เหมือนเอียงเอียงไปนิดนึงแต่ก็อยู่ฝั่งปลายเตียงค่ะ
ค่ะ อืม
คุณแม่เขาก็นอนค่ะล้มตัวลงนอนปุ๊บสิ่งที่คุณแม่เขาเหมือนพูดกับตัวเองอะนะคะ ร้อนจัง ร้อนจังคือเหมือนบ่นคนเดียว
ค่ะ
แล้วก็เคลิ้มหลับค่ะ คุณแม่บอกว่าพอเราวินาทีที่เราเหมือนหลับอะ มันมีลมมาตีหน้าฟึบ
อืม
ฟึบซึ่งแน่นอนว่าถ้าลมจากหน้าต่างอะ มันไม่น่าจะตีเป็นจังหวะอะค่ะอันนี้มันเหมือนลมตีหน้าเป็นจังหวะแบบฟึบ ฟึบ ฟึบ แม่บอกว่าแม่ก็ลืมตาขึ้นดู พอลืมตาค่ะช่วงจังหวะที่เหมือนเราเปิดตาแต่มันยังเปิดตาไม่สุดอะค่ะ
ค่ะ
มันเห็นเงาดำนั่งอยู่ตรงเก้าอี้หัวโล้นตัวนั้นนะคะ
เฮ้ย
ซึ่งเงาดำอะค่ะเป็นลักษณะเหมือนกับคนที่ใช้สองมือ โบกกระดาษแผ่นใหญ่ๆอะค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้เห็นเป็นคนนะคะเป็นเงาดำๆที่ใช้สองมือโบกกระดาษแผ่นใหญ่ๆเหมือนพัดให้แม่ค่ะ
ค่ะ
แต่พอลืมเต็มตาไม่มีค่ะ
โอ๊ย
แม่กรี๊ดสนั่นเลยค่ะป้าใหญ่ก็วิ่งมาดูป้าใหญ่ก็ถามเกิดอะไรขึ้นพา แม่ก็เล่าป้าใหญ่ว่าหนูเจอแบบนี้นะพี่ ป้าใหญ่ก็ถามแม่มาคำหนึ่งว่า เธอได้สวดมนต์ก่อนนอนไหม
อ้อ
แม่ก็บอกว่านั่นสิแม่ไม่ได้สวดมนต์ก่อนนอน งั้นพาไปนอนกับพี่ไหมแม่ก็ไม่ไปค่ะ
โถแม่
ใจดีสู้เสือค่ะ
ค่ะ
นอนต่อพร้อมกับการบอกตัวเองว่าเพราะฉันไม่สวดมนต์หรือเปล่า คราวนี้เอาใหม่ค่ะสวดมนต์เรียบร้อยหน้าต่างยังคงเปิดม่านไว้เหมือนเดิมเก้าอี้อยู่ตำแหน่งเดิมทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่แม่ยังทำเหมือนเดิมก่อนนอนคือแกก็ยังคงบ่นกับตัวเองแกร้อน
อ้อ
แม่ก็นอนค่ะ พอเริ่มเคลิ้มหลับ เหมือนเดิมค่ะ ฟึบ ฟึบ
อืม
ฟึบลมตีหน้าค่ะ
ค่ะ
แม่ก็ค่อยๆลืมตาคราวนี้เหมือนบอกตัวเองแล้วค่ะว่าฉันจะเจอเหมือนเดิมไหม ค่อยๆลืมตาค่อยๆลืมเหมือนเดิมค่ะตำแหน่งเดิมองศาเดิม เงาดำที่กำลังใช้สองมือถือเหมือนกระดาษแผ่นใหญ่ๆแล้วโบกสะบัด
ค่ะ
แต่พอลืมตาปึ้งไม่มีค่ะ
หายไปอีกแล้ว
หายไปอีกแล้วแล้วแม่ก็ไม่ไหวแล้วค่ะคราวนี้ไม่ต้องรอป้าใหญ่วิ่งมาหาค่ะแม่วิ่งไปหาป้าใหญ่เองค่ะ
โอ้ไปเลยค่ะแม่ค่ะ
แม่ไปเลยแม่ก็บอกพี่ใหญ่หนูเจอแบบนี้แบบนี้นะก็เล่าให้ฟัง สิ่งที่ป้าใหญ่ตอบคุณแม่กลับมาค่ะ
อืม
แกไม่ได้บอกว่าน้องคิดไปเองหรือเปล่าน้องฝันหรือเปล่า แต่แกพูดมาคำหนึ่งว่า ก็พาร้อนไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เขาก็แค่หวังดี แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็บอกว่าแม่ก็ไม่ได้หาคำตอบต่อนะคะแต่แม่ก็นอนกับป้าใหญ่จนสว่างเลยค่ะและก็ไม่เคยไปบ้านหลังนั้นอีกเลย
อืม ก็เท่ากับว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรสิ่งนั้นคืออะไร
ไม่รู้ว่าคืออะไรไม่กล้าถามค่ะแต่สิ่งที่ป้าใหญ่ตอบคุณแม่กลับมาแกพูดแค่ว่า ก็พาบ่นว่าร้อนไงเขาก็แค่หวังดีเหมือนตอบคำตอบประมาณนี้ค่ะไม่ได้บอกว่าไม่มีอยู่จริงไม่ได้บอกว่าเธอฝันไปหรือเปล่าเธอตาฝาดหรือเปล่าไม่นะคะ
ค่ะ
แต่ตอบว่าก็เธอบ่นว่าเธอร้อนน่ะเขาก็แค่หวังดี คำนี้เลยค่ะ
โอ้แต่เขาไหนอะ
ใช่ค่ะเขาไหน ซึ่งคุณแม่บอกว่าคุณแม่ก็ติดใจมาจนถึงทุกวันนี้นะคะทั้งที่เรื่องราวอ่ะมันผ่านมาเป็น
เขา
20-30 ปีแต่แม่บอกแม่ไม่เคยลืมเลยมันเหมือนยังคาใจอยู่ว่าเขาไหนเหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าที่จะถามต่อว่าเขาไหน
อ๋อเพราะว่าตอนนี้เจนก็คาใจเหมือนกันค่ะว่าเขาไหนเจ้าที่เหรอ
แต่ถ้าย้อนกลับไปที่ตุ๊กตาบอกตั้งแต่แรกจำได้ใช่ไหมคะว่าสามีป้าใหญ่เสียไปแล้ว
ค่ะ
เหมือนจะคิดเองอะตัวตุ๊กตาคิดอะตุ๊กตาคิดไปถึงสามีป้านะคะ
อืม มีความเป็นไปได้
แต่ก็ได้แค่คิดไงคะ
ค่ะ อ๋อแต่ว่าตัวลูกสาวคือเขาไปเรียนเขาไม่ได้เป็นอะไรถูกไหมคะ
เขาไปเรียนค่ะเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาแค่ไปเรียน
อ่า อืมก็มีความเป็นไปได้อาจจะเป็นคนที่เสียไปแล้วก็ได้หรืออาจจะเป็นเจ้าที่หรืออะไรสักอย่างก็ได้แต่ในห้องถ้าเท่าที่คุณตุ๊กตาบอกคือเหมือนมันเป็นห้องโล่งๆไม่ได้มีอะไรเยอะ
มันเป็นห้องโล่งๆที่ไม่มีอะไรเยอะใช่ค่ะ
อ๋อแปลว่าถ้าเป็นพวกของแบบของที่เอามาวางก็ไม่น่าจะใช่ สิ่งที่มันติดของมา
ไม่น่าจะใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วบวกกับว่าคือตัวตุ๊กตาแค่วิเคราะห์ว่า ถ้าเป็นคนน่ะถ้าเป็นเราทั่วไปอะค่ะหากเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาคงจะตอบเพื่อนว่าเธอคิดมากไปหรือเปล่า เธอฝันหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
เธอตาฝาดหรือเปล่า แต่เนี่ยสิ่งที่ป้าใหญ่ตอบคุณแม่กลับมาคือก็เธอบ่นว่าเธอร้อนเขาก็แค่หวังดี
อืมแปลว่าตัวเจ้าของบ้านเนี่ยก็อาจจะเคยเจอเหมือนกันเขาเลยไม่ได้ปฏิเสธ
ใช่ค่ะตุ๊กตามองแบบนั้นเขาไม่ได้ดูตกใจไม่ได้ดูว่ากังวลหรือกลัวหรืออะไรค่ะคุณแม่บอกว่าเขาหน้านิ่งมากเหมือนเขาตอบแม่แค่ว่าก็เธอบ่นว่าเธอร้อนเขาก็แค่หวังดีคำนี้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อืม แต่ตัวคุณแม่ก็จิตแข็งเหมือนกันนะคะ เป็นเจนี่ <laughs> เนอะน่าจะไม่ได้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
คุณแม่
ไม่ไหว
ค่ะคุณแม่บอกว่ารอบแรกเหมือนคุณแม่ก็พยายามบิวหลอกตัวเองค่ะไม่ใช่บิวเหมือนหลอกตัวเองว่าเออเราคงตาฝาดไปเองแหละเราคงไม่ได้สวดมนต์เองแหละก็เหมือนใจดีสู้เสือค่ะพอเจอรอบสองแม่บอกแม่ก็ไม่ทนแล้วเหมือนกันเพราะแม่มั่นใจว่า
อืม ค่ะ
แม่ไม่ฝันแม่ไม่ตาฝาดแน่นอนเพราะว่ามันไม่ได้เห็นแค่ภาพเงาดำนั้นแต่มันมีลมที่มันตีหน้าเราเป็นจังหวะมันไม่ใช่ลมแบบลมธรรมชาติอะค่ะ
อืม ค่ะ อืมมันแยกออกระหว่างลมที่มันพัด
ใช่ใช่ค่ะ
เราพัดเองอ่า โอ้
แม่บอกมันตีแบบพรึบพรึบแบบแรงอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันผิดปกติเพราะเราเปิดหน้าต่างไว้แค่นั้นอะมันไม่น่าที่ลมจะเข้ามาตีหน้าได้แรงขนาดนั้นค่ะ
อืมใช่ใช่ อ่าค่ะนั่นก็คือสองเรื่องของคุณตุ๊กตานะคะเรื่องหนึ่งเจอเองอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของคุณแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองท่านโหดพอกันเลยนะคะ มีความเข้มแข็งในจิตใจมาก
ค่ะ ถ้าเล่าเร็วไปหรืออะไรผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะครั้งแรกจริงๆค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะคุณตุ๊กตามีคนชมด้วยบอกว่าเล่าครั้งแรกก็สนุกแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีโอกาสหน้าถ้าเจอผีเองหรือมีใครไปเจอมาให้ก็ส่งเรื่องมาได้นะคะ
ได้ค่ะจริงๆแล้วมีหลายเรื่องนะคะแต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องสั้นจะไม่เคยเจออะไรที่มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวยาวๆไม่ค่อยมีแต่ถ้าเจออะไรลักษณะนี้เป็นเรื่องสั้นๆก็มีเจอบ่อยอยู่เหมือนกันค่ะ
อ่า ได้เลยค่ะรวบรวมมาแล้วก็โทรมาที่รายการได้เลยค่ะมาฝากเรื่องไว้ได้
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะอันนี้เดี๋ยวคุณตุ๊กตานอนเลยไหมคะ
น่าจะอยู่ฟังต่ออีกสักนิดนึงค่ะไหนๆก็ยังไม่หลับแล้วเพราะว่ายังไม่เคยลองฟังสดเลยค่ะวันนี้จะลองเป็นครั้งแรกค่ะ
อ่าได้เลยค่ะชาวแก๊งยินดีต้อนรับค่ะถ้าให้ดีก็สัก8 โมงเช้าไหมคะแฮะ น่าจะเช้าไปทีมงานก็น่าจะไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราส่งคุณตุ๊กตาไป นั่งฟังสดกันก่อนนะคะแล้วก็ฝันดีล่วงหน้าไว้เลย
ได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยจิตลิศ เฮ้ยจิตลิศ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี